วันนี้นะคะเรามาโผล่ที่บางแสนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ตลาดก่อนนะคะ ตอนนี้ตามไปกันค่ะ เร็วๆด้วยพี่บอก เราจะซื้ออะไรมั่ง กุ้งปลาหมึกปู อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ มีทั้งของ มีทั้งของแห้งแล้วก็ของสด เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกปูกับกุ้งนะคะ แล้วก็ อาจจะมีปลาหมึกบ้างนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะมีที่ย่างให้ด้วย คือเยอะมากค่ะ ตอนนี้คือ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาร้านไหน เดี๋ยวเราเดินดูเซอร์เวย์ร้านก่อนนะคะว่า เลือกที่สด นี่นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ พ่อค้าบอกเพิ่งขึ้นมา พอโดนน้ำแข็งปุ๊บตายเลย <laughs> ดูมือดูมือโอ้ใหญ่จริง ซื้อแล้วค่ะ โดนแล้วค่ะหนึ่งตัว แปดร้อยบาท ไปซื้อน้ำจิ้ม
แบบไหนดีคะ
พี่เอาสีสีแดงค่ะ
ขวดหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวหนูชิมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเปรี้ยวแดนสั่ง
อันนี้สีแดง
เอายี่สิบก็มีนะ แดง
อันนี้สีเขียว สีเขียวอร่อยกว่า พี่เอาขวดเขียวค่ะ
เขียวเนาะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบจ้ะ อ๋อ
ห้าสิบบาท พี่อันนี้ที่แกะอะไรบ้างคะ ที่แกะปู ปูอันไหนหอยพี่ อ๋อ กุ้งปูได้หมดเลยใช่ไหม เป็นได้เหรอพี่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้พี่เขาฝากขาย
เขาฝากขายเหรอเขาฝากต่อได้ไหมคะ ปูไข่ก็น่ากินนะคะตัวใหญ่มาก กล้ามใหญ่มากคือตรงกล้ามมันนะคะ เนื้อมันจะแน่นๆโดนสักตัวไหมคะ อุ้ยดูอันนี้ค่ะ โอ้ไข่ทะลักเลย ตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เนี่ยค่ะ สี่ร้อยแปดสิบบาท พี่นี้มันน้ำอะไรอะคะน้ำน้ำเค็มอะคะเนี่ย คือไม่ได้อยู่ในน้ำเค็มเลย ก็อันนี้นะคะเวลาเราซื้อของสดมาแล้วนะคะก็ให้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนิดเดียวนะคะเป็นฝั่งข้ามถนนเท่านั้นเองนะคะก็จะเจอกับ ที่นึ่งทอดแล้วก็ย่างนะคะ เราเข้าไปข้างในกันค่ะตรงนี้เขาก็ รับจ้าง ทำให้เราเลย นะคะ พอไป พอเวลาเรามานะคะเราก็ เอามาวางแล้วก็หยิบบัตรคิว นะคะแล้วก็บอกเขาว่าจะทำอะไรนะ สดาวนี่นะคะก็หลังจากที่เราไปเดินตลาดกันมานะคะก็ได้ของทะเลมานะคะแล้วก็ย่างมาเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะมี กุ้งมังกรค่ะนี่นะคะกุ้งมังกรที่เรา สดๆนะคะที่เราให้คุณลุงเนี่ย ชั่งนะคะตัวนี้ก็จะครึ่งโลนะคะแล้วก็ กุ้งนะคะเราก็ซื้อมาสองโลค่ะวันนี้แล้วก็จะมีปูค่ะเป็น ปูม้านะคะแต่เป็นปูเนื้อนะคะเนื้อแน่นนะคะพี่บอกอันนี้ยังไม่ได้แกะหนังยางออกนะยังไม่ตายนะคะเอ้ยตายแล้วจริงๆเล่นคนเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นหอยนางรมค่ะเราได้หอยนางรมมานะคะอันนี้ นะคะสองร้อยบาทเดี๋ยวจะดูว่าสดหรือไม่สดนะคะเดี๋ยวเราก็จะมากินอีกทีนึงนะคะกับแก้มมีพร้อมนะคะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแสนอร่อยนะคะอันนี้ชิมจากหน้าร้านมาแล้วนะคะ ก็น่ากินมากๆนะคะ แกะปูนี่ค่ะ แกะปูก่อนเลย โอเค ก็ โอ้โหมันเหนียวมากนะคะ นี่เหรอ โอ้โห โอ้โห นะคะอือหือใหญ่มากๆนะคะ มาดูหัวปูว่าหัวกุ้งว่ากุ้งเนี่ยหัวมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีมันเนาะ นันเน้นๆนะคะ ก็เนื้อปู วิญญาณกุ้งนะคะเดี๋ยวเราลองกุ้งก่อนนะคะ อืม จริงมันมี ที่ โอ้โห ใหญ่นะคะ อันนี้เราลอง ชิมไปก่อนนะคะอันนี้น้ำจิ้มของอะไรไม่รู้ นะคะนี่นะคะ นะคะ สดสดเน้นเน้นเนื้อเนื้อ นะคะ กินพร้อมกับบรรยากาศนะคะรอบข้าง ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เราก็มาเที่ยวบางแสนเนาะซึ่งเป็นเดือนตุลาคมนะคะเขาบอกว่าน้ำจะใสมากๆนะคะก็น้ำใสจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ใสมากๆนะคะแล้วก็วันนี้เรามาวันธรรมดานะคะคนน้อยด้วยนะคะคืออากาศดีนะคะไม่ร้อนมากนะคะ มีฝนนิดๆถ้าเรามาเที่ยวอะค่ะ อ่าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยคนจะน้อยแล้วเราก็เวลาเรา มาเนี่ยค่ะที่พักก็จะแบบว่ามีให้นั่งเยอะแยะมากมายนะคะสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะนั่งข้างหน้าข้างหลังแต่ถ้าเรามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็อาจจะเยอะแต่ว่าบรรยากาศ ความสนุกก็จะเป็นอีกแบบนึงอะนะคะ แต่ชอบมากๆเลยค่ะน้ำใสจริงๆนะคะ น้ำใส อยากเล่น <laughs> อยากเล่น โอ๊ย แดดมาพอดีเลยอยากให้ฟ้าไปเที่ยวไหนนะคะก็กดคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะถ้ายังไงฝากติดตามนะคะช่อง BLUEWAVE POWER ด้วยนะคะกด subscribe ด้วยนะคะ